อ่ามาซ่อมของเล่นตัวเองนะครับ วันนี้ได้ mbot ทู นะครับน่าจะเป็นรุ่นล่าสุดนะ เป็นหุ่นใช้สำหรับการเขียนโปรแกรมเบื้องต้นสำหรับเด็กๆ ผมเห็นใช้เขียนในหลักสูตรของพวกนานาชาตินะเขานิยมใช้กันมากเลยตัวนี้นะครับ บ้านเราอาจจะไม่ค่อยนิยมนะ โรงเรียนนานาชาติมีอ่าเห็นไหมครับ มันมันหลอนครับ เนี่ยผมสะกิดเบาๆนะเห็นไหมครับ เหมือนกับเมาส์เบิ้ลเมาส์หลอนที่เวลาเราคลิกครั้งเดียวแต่มันกด double click อะไรประมาณนี้แหละครับ ก็เดี๋ยวจะลองซ่อมดูนะครับว่า ตรงเนี้ยมันจะพอซ่อมได้ไหมนะ เสียดายของนะครับ ตัวนี้ราคาแพงมากเลยนะ เกือบหมื่นนะครับ โอเคตามนี้ หลังจากรื้อออกมานะครับ ก็เหมือนกับหลาย ๆ คลิปที่ผมเคยทำเห็นไหมครับ คุณแกะตรงนี้ออกมา ที่จริงมันควรจะเปลี่ยนนะ ตรงเนี้ยมันมีขายอยู่นะครับ แต่ว่าผมรื้อออกมาอย่างนี้เลย แล้วก็ขัดทำความสะอาดทองแดงตรงเนี้ย พวกอ่าพวกตรงเนี้ยหน้าสัมผัสตรงนี้ให้สะอาดนะครับ มันก็จะกลับมาใช้งานได้ปกตินะสรุปนะครับ ซ่อมได้นะครับ เนี่ย อาการที่อ่ะผมแตะเบาๆเนี่ย มันจะมันจะคลิกเองนะ อันนี้ไม่ละแต่ถ้าจะคลิกผมต้องกดหนึ่งครั้ง เห็นไหมครับ อ่า ไม่ช็อตไม่เบิ้ลไม่หลอนนะครับ ปุ่มช็อตก็อาการนี้หายแน่นอนนะครับ ที่จริงการซ่อมแบบผมเนี่ยตัวเนี้ยปุ่มลักษณะอย่างเงี้ยแล้วก็วงจรพวกเนี้ยมันเล็กมากจะต้องมีกล้องส่องนะ เหมือนพวกที่ซ่อมโทรศัพท์มือถือนะครับ มันค่อนข้างจะต้องใช้ประสบการณ์ แล้วก็ต้องต้องใช้สายตานิดนึงนะครับ ตัวนี้เป็นเป็นเครื่องสอนการเขียนโปรแกรม python นะตัวเนี้ยผมเช็คแล้วนะครับ เหมาะสำหรับเป็นหลักสูตรในโรงเรียนนานาชาตินะครับ ในประเทศเราเนี่ยน่าจะยังไม่มีหลักสูตรพวกนี้นะครับ ตามนี้ครับ